ฝึกอ่านคำประสมสระอู สระอู อ่านว่าอู เขียนไว้ล่างพยัญชนะ กอไก่สระอู กออูกู ขอไข่สระอู ขออูขู คอควายสระอู คออูคู คอระฆังสระอู คออูคู งองูสระอู งออูงู จอจานสระอู จออูจู ชอชิงสระอู ชออูฉู ชอช้างสระอู ชออูชู ซอโซ่สระอู ซออูซู ชอกระเชอสระอู ชออูชู ยอผู้หญิงสระอู ยออูยู ทอนางมุนโทสระอู ทออูทู ทอผู้เฒ่าสระอู ทออูทู นอเนนสระอู นออูนู ดอเด็กสระอู ดออูดู ตอเต่าสระอู ตออูตู ถอถุงสระอู ถออูถู ทอทหารสระอู ทออูทู ทอธงสระอู ทออูทู นอหนูสระอู นออูนู บอใบไม้สระอู บออูบู ปอปลาสระอู ปออูปู ผอผึ้งสระอู ผออูผู ฝอฝาสระอู ฝออูฝู พอพานสระอู พออูพู ฟอฟันสระอู ฟออูฟู พอสำเภาสระอู พออูพู มอม้าสระอู มออูมู ยอยักษ์สระอู ยออูยู รอเรือสระอู รออูรู ลอลิงสระอู ลออูลู วอแหวนสระอู วออูวู สอคอศาลาสระอู สออูสู สอบอฤษีสระอู สออูสู สอเสือสระอู สออูสู ลอจุฬาสระอู ลออูลู ออ่างสระอู ออูอู ฮอนกฮูกสระฮู งองูฮู ไปทำแบบทดสอบกันค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู ข้อสอง ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู ข้อสาม ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู ข้อสี่ ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู ข้อห้า ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู ข้อหก ข้อไหนที่ผสมด้วยสระอู เด็กๆทำถูกกันกี่ข้อคะ เจอกันใหม่กับสระตัวต่อไปค่ะ